สวัสดีค่ะพี่น้องทางไกลทางไกลเมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีทุกคนจ้า วันนี้วันฝนตกค่ะมาเปิดไฟนั่งกิน ไก่ เค เอฟ ซี กันจ้ะพี่น้อง ลูกชายก็อยู่จ้ะลูกสาวก็อยู่ <laughs> นี่จ้า เค เอฟ ซี ของเราเห็นมันเนาะ เอาวางตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะฮัปปี้มาหอม ซื้อมาเยอะมากค่ะ อุ้ยติด อืม ฮัปปี้หอมแล้วสิ เห็นไหมเนาะนี่จ้า แล้วก็มี มันฝรั่งทอดแล้วก็มีอีกเป็นชิ้นๆแยกกันไปก็มีอีกค่ะ มาจ้ามาจ้ากินด้วยกันค่ะ กินเนื้ออกก่อนเลยค่ะ อิตาไดกิมัส ลูกสาวอยู่จ้ะ อืม ข้าวเหนียวก็อยากกินจ้ะแต่ไม่มีข้าวเหนียว อยู่วันไหนก่อน รสชาติก็จะเหมือนกันเลยนะจ๊ะเนาะไก่ ไก่ทอดยี่ห้อ
棚橋機械製作所の経営状態はどうだったでしょう。うちの受注も増えましたし、うまくいっていたと。被害者の兄である棚橋誠一郎さんは、弟の幸次郎さんがあの日岩村さんに会いに
อืม อร่อยไหมลูก
うん。
行ったのは、下請け契約を打ち切る話は続かなかったと証言しています。しかし事実は全く異なる。被害者の棚橋幸次郎さん、被疑者の
すごい美味しい。
ลูกชายดูจ้ะ
岩村さんは、本当は二人で新しい会社を立ち上げようとしている。岩村さんは契約を切られることを悩んでました。幸次郎さんと二人で会社を立ち上げるなんて話、聞いたこともありません。
อันนี้ลูกชายกินไม่ได้ค่ะ
うちの証人に何をしたの？何の話でしょう。手を回した。あなたが一緒にして。
มันจะมีเครื่องเทศของมันเนาะ
岩村さん、ビー
ถ้าเป็นเนื้ออกมาปิ้งให้มันกินได้จ้ะไม่ท้องเสีย
いません。戸田先生、なんとか言ってください。
กระดูกที่เรากินอยู่อย่างนี้ก็ให้ไม่ได้นะคะ ให้เขาไม่ได้ ไม่รู้จักเคี้ยว อืม
岩村さんが自宅から蔵元倉庫のビルに向かったという目撃証言、もう一度探すんです。
でも、タカさん散々探して見つからなかったんですよ。
絶対に許されるものではない。それはそうですけど。じゃあ、それしかないんじゃないですか。よし、みんなもうダメ元で
เมืองนอกเมืองนา บรรยากาศเป็นยังไงกันเบื้องนอกจ้ะ
じゅうよっかの夜。
ที่นี่กำลังจะค่อยๆหมดหนาวจ้ะ
木下なんですけど。
ใบไม้กำลังออก กำลังออกใบเล็กๆจ้ะ ซากุระกำลังบานบานได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว คาซึยะ ซากุระอารุจ้ะดูโร
うん。
บานแล้วลูกครึ่งหนึ่ง
おやすみば
ผ้าจ้ะ ซากุระ
うん。消えた。
อืมคิดเรียกกันแต่ว่าวันนี้ฝนตก ดูซากุระต้องดูไม่ใช่วันฝนตกนะจ๊ะนะถึงจะสวย
どうぞ。失礼します。森本先生、渡辺のところまた何かやってます。
กินด้วยข้าวเหนียวก็โออยู่นั่น
今村さんを見たという人は誰もいませんでした。
นะ รสชาติเข้มข้น ต่อไปก็จะเป็นน่องค่ะ นี่ค่ะน่องไก่
佐田先生、まさかこんなところで目撃者探しですか。そうですよ。岩村さんは
นิดหน่อยเค็มมะ
からビルに
เมื่อไรก็เค็มนะ
本当
うん。では美味しい。
森本先生、
ลูกสาวบอก
岩村さんが
แม่ก็เค็ม
自宅からビルに向かう
ทุกทีเราไม่รู้ว่ามันเค็มเนาะเพิ่งมารู้วันนี้ว่ามันออกเค็ม
見つけたんですよ。今度の法廷で証人として呼ぶことになるでしょうね。おお、それは楽しみですね。では法廷。
อืม
佐田先生、目撃者が見つかったなんて嘘じゃないですか。
さすが佐田先生、いい
ยาวๆจ้ะ
目撃者がいたと。今更見つかったとは思えない。
เคยไปกินซูชิ
私
แล้วก็จะมีมันฝรั่งทอดเนี้ยค่ะเขาให้จิ้มไอ้นี่จ้ะ
裁判でも
น้ำจิ้มไก่
ことにならない。
ก็อร่อยอยู่นะ
どうせ監督です。岩村さんが工場から自殺したビルに向かったという目撃者を見つければいいだけ。証言と別に本当に見たかどうかは必要じゃありません。法廷で証言してくれる人がいればいい。
อืม จ้ะพี่น้องเวลาก่อนนะหน่อยนะจ๊ะเนาะก็ขอตัวแค่นี้จ้า อย่าลืมกดให้เป็นกำอา กดให้กำลังใจด้วยจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ